เค็มอีกไหม
เค็มถึงต้องเอาผักมาแกล้มอ่ะ
อืม
นี่หาช็อกโกแลตไม่เจอเว้ยอยู่ถุงไหนวะ
ช็อกโกแลตอะไร
แผงๆที่เราซื้อกันมาเนี่ย
อยู่ใน โอ้ somewhere ตรงนั้นแหละ เพราะว่า มันคือถูกนั่นแหละ แล้วมันยังมีแบบเป็นไอ้นี่ด้วยนะพี่เป็นห่อห่อถุงถุงอ่ะเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ
หน้ามืด มัดไม่ทันเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยช่วยจัด
ไม่ขอชีสด้วยเดี๋ยวชีสอีกจะได้มีกิน